อำเภอหาดใหญ่ ภายใต้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำโดยนายเอกยังอภัยณสงขลา นายอำเภอหาดใหญ่ เน้นย้ำทีมปฏิบัติการตำบล ปฏิบัติการ ที พี แมป เคาะประตูสี่ทอ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก ลงเยี่ยมบ้านเพื่อประเมินวิเคราะห์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้า ครัวเรือน ชี้เป้า ครัวเรือนพัฒนาได้และครัวเรือนสงเคราะห์ บูรณาการ เจ็ด ภาคีเครือข่าย วางแผน สนับสนุน ช่วยเหลือร่วมกับศจพระดับจังหวัด ภายใต้โครงการ หนึ่ง องค์กร หนึ่ง ซี เอส อาร์ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง ปี เพื่อให้ครัวเรือนมีแผนชีวิตอยู่รอด พอเพียง สามารถบริหารจัดการชีวิต และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้อย่างยั่งยืน กิจกรรมการสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ห้า มิติได้แก่ หนึ่ง มิติสุขภาพ การจัดการบ้านเรือนให้ถูกสุขลักษณะ บ้านสวยงาม การออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สอง มิติความเป็นอยู่ ซ่อมแซม ปรับปรุง และสร้างบ้านใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบสอง ครัวเรือน งบประมาณจากภาครัฐ เอกชน และประชาชน รวม แปดแสนสองหมื่น บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีแผนดำเนินงาน จำนวน สิบห้า ครัวเรือน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และอยู่ระหว่างการดำเนินงานจากภาคีเครือข่าย ดังนี้ หนึ่ง กาชาดจังหวัดสงขลา สอง ครัวเรือน งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท สอง โครงการฉัตรทอง Property งบประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สาม บริษัทนิซุยจำกัดประเทศไทย งบประมาณ สองหมื่น บาท สี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดภักดีเคมีภัณฑ์ งบประมาณ สามหมื่น บาท ห้า สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สอง ครัวเรือน งบประมาณ สี่หมื่น บาท รวม หก ครัวเรือน เป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่น บาท และอยู่ระหว่างการประสานขอรับการสนับสนุน แปด ครัวเรือน และไม่มีเอกสารสิทธิ์ หนึ่ง ครัวเรือน สาม มิติรายได้ สนับสนุนการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้เพิ่ม และลดรายจ่าย โดยมีภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนดังนี้ หนึ่ง บริษัทสีตังโกลฟประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นวัสดุอุปกรณ์ทำขนมจำนวน หนึ่ง ครัวเรือน งบประมาณ แปดพัน บาท สอง บริษัทชูเกียรติลิสซิ่งจำกัด เป็นเครื่องตัดหญ้าจำนวน หนึ่ง ครัวเรือน งบประมาณ แป ดพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท สาม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เป็นวัสดุอุปกรณ์การเลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดวา เลี้ยงแพะ ปลูกผัก การทำขนม จำนวน สิบสาม ครัวเรือน สี่ กาชาดจังหวัดสงขลา มูลนิธิมิตรภาพสามัคคี เครือข่ายโอท็อป มอบถุงยังชีพ ห้า มูลนิธิสงเคราะห์เด็กยากจน มอบอุปกรณ์ของใช้ หก บริษัท เอส เจ Furniture มอบตู้เย็น เจ็ด การจ้างงานจากบริษัท Tropical Canning แปด ทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร บ้านนี้มีรัก ปลูกผักกินเอง ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ปลูกผักแบ่งปันครัวเรือนเปราะบาง สี่ มิติการศึกษา กองทุนพัฒนาเด็กชนบท มอบทุนการศึกษา ห้า มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้คำแนะนำการเข้าถึงบริการของรัฐ เช่น บัตรสวัสดิการของรัฐ การออมเงินกับกอช จากการขับเคลื่อนงานของคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอหาดใหญ่ สามารถช่วยเหลือครัวเรือน ที พี แมป ได้เห็นผลเป็นรูปธรรม และสามารถสร้างเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานทุกระดับ ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ขอแค่เธอไม่ยอมแพ้ ถึงแม้วันนี้มันช่างหนักหนา แต่เมื่อไรที่เธอหันมา เธอจะเห็นว่าฉันยังอยู่ ตรงนี้เราจะจับมือกันเอาไว้ ไม่ยอมท้อใจใช่ไหม สู้อีกสักที ไม่ว่าเรื่องใดจากนี้ เราจะสู้ไปด้วยกัน ทั้งฉันและเธอ เราจะสู้ไปด้วยกัน